สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanyarat Hmuakkam ปัจจุบันเป็นนักศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 5 คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ ขอนำเสนอเรื่องภูมิทัศน์ทางภาษาจากป้ายสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ที่จัดขึ้นโดยคณะมนุษยศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติเพื่อศึกษาความยั่งยืน และคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ การนำเสนอประกอบไปด้วย 5 ส่วนหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1. วัตถุประสงค์ 2. Background หรือที่มาและความสำคัญของปัญหา 3. แนวคิดทฤษฎีที่ใช้ 4. วิธีการดำเนินงาน 5. ข้อสรุปค่ะ ในส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของงานวิจัยค่ะ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อศึกษาภูมิทัศน์ทางภาษาจากป้ายสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ในส่วนที่ 2 ค่ะ เป็นส่วนของที่มาและความสำคัญ ตามที่คุณกรกิจมีมงคลได้กล่าวไว้ ว่าเราพบภาษาที่หลากหลายบนป้ายต่างๆนะคะ ภาษาที่พบนั้นน่ะมันมักจะบ่งบอกถึงความก้าวหน้าของภาษาตามเวลาและวัฒนธรรมที่ไม่สามารถแยกออกจากภาษาได้ ซึ่งคุณแลนดรีและคุณบูอิส กล่าวว่าการใช้ภาษาต่างกันของแต่ละที่เกิดจากการสื่อสารที่ต่างกันของผู้คนแต่ละท้องที่และพฤติกรรมของผู้คนเหล่านั้นค่ะ เช่นเดียวกับคุณอมราประสิทธราสินที่ได้กล่าวว่า ภาษาได้รับอิทธิพลมาจากสังคมและเงื่อนไขทางสังคมต่างๆค่ะ และกลายเป็นข้อสรุปของคุณจริยาเสียงเย็นที่ว่าภูมิทัศน์ทางภาษาสามารถบ่งบอกถึงเบื้องหลังหรือที่มาของภาษาที่ถูกใช้นั่นเองค่ะ ภูมิทัศน์ทางภาษาเนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้วิจัยหลายท่านสนใจ แต่ภูมิทัศน์ทางภาษาในจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นยังไม่เป็นที่นิยมทำมากนัก ผู้วิจัยจึงเลือกศึกษาภูมิทัศน์ทางภาษาบนป้ายสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนี้ค่ะ ส่วนต่อไปคือแนวคิดที่นำมาใช้ในวิจัยเรื่องนี้นะคะ งานวิจัยนี้ได้ใช้แนวคิดของคุณแรนดรีและคุณบูอิส ระบุว่าการศึกษาภูมิทัศน์ทางภาษา มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาสถานการณ์ภาษาในสภาพแวดล้อมของมนุษย์ พวกเขานะคะได้ศึกษาโดยถ่ายภาพป้ายในพื้นที่ที่จะศึกษานะคะ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลออกมาจำนวนภาษาที่ใช้บนป้ายและภาษาที่ใช้ สิ่งเหล่านี้สามารถสะท้อนให้เห็นปัญหาอื่นๆนะคะ นอกจากความหลากหลายทางภาษา เช่น สภาพสังคม วิถีชีวิต ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ตั้งแต่การผสมผสานของวัฒนธรรมของผู้อพยพเข้ามา แล้วก็คนที่อพยพออกไปค่ะ รวมถึงการศึกษาประชากรด้วย ภูมิทัศน์ทางภาษาเนี่ยยังสามารถแสดงขอบเขตของการใช้ภาษาได้อีกด้วยค่ะ ทั้งภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร ภาษาที่ใช้สื่อสารของแต่ละที่ เช่นแต่ละประเทศ แต่ละกลุ่มชนต่างๆค่ะ อันนี้คุณซีนอสกับคุณกอเทอร์ได้กล่าวไว้ แล้วยังได้กล่าวอีกว่าภาษายังแสดงถึงภูมิหลังที่เกี่ยวข้องกับโลกาภิวัตน์และวัฒนธรรมนะคะ รวมถึงการเติบโตของการปรากฏตัวของภาษาด้วย จากแนวคิดที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ผู้วิจัยได้สรุปได้สั้นๆว่าภูมิทัศน์ทางภาษาเนี่ยคือการศึกษาที่มาในหลายๆด้านของภาษาที่ถูกใช้ในแต่ละท้องที่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือวิธีการปฏิบัติงาน ผู้วิจัยได้ศึกษาข้อมูลนะคะที่เกี่ยวข้องกับภูมิทัศน์ทางภาษาที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนี้ แล้วก็ 2 ค่ะ หาข้อมูลในที่นี้ก็คือหารูปป้ายของสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ผู้วิจัยเลือกมาจำนวนทั้งหมดจำนวน 40 ป้าย ระยะการหาข้อมูลนะคะ ตั้งแต่วันที่ 14 เดือนมิถุนายน จนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมค่ะ รวมประมาณครึ่งเดือนค่ะ 4 ค่ะ วิเคราะห์ตัวหนังสือหรือภาษาที่พบบนป้ายแต่ละป้ายค่ะ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยของภาษาที่ถูกใช้ออกมา แล้วก็แบ่งประเภทด้วยว่าเป็นป้ายที่ใช้ 1 ภาษา 2 ภาษา หรือ 3 ภาษาค่ะ ข้อ 5 ค่ะ รวบรวมและนำเสนอผลการวิจัยค่ะ และสุดท้ายค่ะ สรุปและก็อภิปรายผลค่ะ แล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการสรุปผลค่ะ สามารถสรุปได้ดังกราฟนี้ค่ะ จะเห็นว่ามี 3 ภาษานะคะที่ถูกเขียน นั่นก็คือ ภาษาไทย 70% ภาษาอังกฤษ 28% และภาษาลาว 2% และสามารถแบ่งป้ายนะคะที่พบได้เป็น 3 ชนิด นั่นก็คือป้ายที่เขียนด้วยภาษาเดียว พบ60% ป้ายที่ใช้ 2 ภาษา พบ37.5% และสุดท้าย ป้ายที่ใช้ 3 ภาษา พบ2.5% ค่ะ และสามารถแบ่งป้ายนะคะที่พบได้เป็น 3 ชนิด นั่นก็คือป้ายที่เขียนด้วยภาษาเดียว พบ60% ป้ายที่ใช้ 2 ภาษา พบ37.5% และสุดท้าย ป้ายที่ใช้ 3 ภาษา พบ2.5% ค่ะ จากการศึกษาจะพบการใช้ภาษาอังกฤษรองลงมาจากภาษาไทยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าผู้จัดทำป้ายเนี่ยต้องการสื่อสารให้ผู้มาเยือนจากที่ต่างๆ หรือคนต่างชาติเนี้ยค่ะ เข้าใจในสารนั้นมากขึ้น แล้วก็การที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับการศึกษาของคุณมูฮัมหมัดสุครี ฮาเยซานี และคุณสมิธ วงศ์วิวัฒน์ที่ศึกษากรณีศึกษาของภูมิทัศน์ทางภาษาของป้ายร้านค้าในจังหวัดยะลานะคะ พวกเขาเนี่ยพบว่า ภาษาที่ปรากฏบนป้ายนั้น ได้รับอิทธิพลมาจากสิ่งแวดล้อม ผู้คนและวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาค่ะ เช่นในจังหวัดยะลาที่เขาศึกษาเนี่ยมันติดกับประเทศมาเลเซีย เราจึงพบป้ายที่มีภาษามาลายูค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกับจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ผู้วิจัยได้ศึกษานะคะ ก็ติดกับประเทศลาว เราจึงพบป้ายที่มีภาษาลาวนั่นเองค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ